สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องพอๆกับซองน้องแคทคือเก่า สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน กินข้าวเช้านำกันเด้อจ้าตำหมักแตง ป่นปลาแห้งหนึ่งพัก เมนูเดิมๆพี่น้องแต่อร่อย อาหารช่วงโควิด ไปหายังก็บ่ได้ มาเด้อพี่น้องเด้อวอลายเย่ห่าง หาก็มาแต่วัด ไปใส่บาตรทำบุญ สิก้อยสิทำมาแล้วก็บอกก้อย ล้างรออยู่
ปูนไม่เตียงไม่มี
อันนี้ก็เผื่อก้อยใส่ปูนใส่นะ
อืม
มันไม่ได้ติขุหนึ่ง มันบ่พ่อบ่ขุหนึ่ง
ตักแล้ว
มันอยากเห็ดหา
อืม แม่แล้วนะ
เจ็บ
เอา
เนมหนาบ่
คันจะมาแนวเขาเจอที่
เนมหนาเจ็บ
ก็ตั้งคนตั้งแล้วมันเห็นกัน
เมื่อบานอยู่มั้ย
ฮะ
เมื่อบานอยู่
ปัด
นะ
จัก
อย่าใส่คำว่าจัก
บ่ใช้คำว่าจัก
คำว่าบ่เมื่ออะไรก็ว่าบ่เมื่อ
อืม บ่เฮ็ดวัดถูกไหม
เมื่อเห็นวาด
อืมนะ
เว้นหมอเขาประกาศเฮือนซ้ำให้ไปสี่
โอ้
ฉันก็ไปหาถ่ายคลิป
คือหยังบาด
เที่ยวหัวเที่ยวห้องพอ
คันสิไปตะนกกะนกบ่ทันฮ้อง
หาหน่อไม้หัวมัน
ขยอมหน่อไม้
เหนียวไข่หมดดงหมดแดงพอ
คันแยมบ่แดงยังพอคืออยู่
เดินทางหมดแดงแล้วก็ตั้งกล้องไว้แล้วก็ถ่าย กะหล่ำก็บหวานใช่ปะ
เดี๋ยวบ่ใส่น้ำตาล
เจ็บว่าบ่เข้าหู
เอา บอกเขาแล้วเขาเขาเลยยิน เขาหันร้านหันซ้ายเหรอ ไปจอบนะฮะ
ลูกเลย
ว่าใช่ ใช่จะคล้องเองนะอะไร
เบิ่งหาได้เด้อ
เขาขยักน้ำก้อนเหรอเขามาเอา โคกที่หา
ห้ากะหก
อืม ก็หกเลย
น้ำมันลมมันยังจะปวดวะ เสียเย็นมากินก่อนนะ
โอ้เงินเช้ามาสี่โห มันสี่มาหา คุณว่าก็อุบลงว่ะ
เป็นปลาแห้งกระโตสุดท้ายเด้อเด้อ
ถ่ายแล้วคิดถ่ายแล้วเห็นอะไรมันไปคลองบ่ได้
ไปกองมาได้ก็ไปซิ
เฮ้ยครับ
เจ๊ละหาน้ำท้องคอนนี่
เอ้า เขาปิดหมู่บ้านไปไปนั่นไหนบ้าง
ปิดแจ๊ปักจองเขาทันปิด
อืม
อย่างหลัดไป อย่างหลัดถง บ่มีไผหลัดหรอวะอย่างหลัดถงหางัวหาควาย
มันยังมึง
สิพ่อมือพ่อเว้นพี่จัง
โอ้ยนั่งทำอะไรก่อนเนี่ย
เขาก็ถือเอาอยากอะ โกยเอาเจียวเห็นต้นมะม่วงในแซกกะเว มะม่วงมันสุกพอแห้ง
มันก็สู้มันบางต้นเหมือนกันนะ
ถือกระตากับไม้แฉะเนี่ยไข่มดแดงน้ำ
เหมาะภารกิจให้ยากขนาด
ถือเอากระทังพร้อมเนี่ยได้ไล่กระถอกใส่กระทัง
อืม
มาขายซื้อบัตรเติมเงิน
อืม
เนาะพี่น้อง งานการกับบริเหตุเลยเด้ มีแต่กินกับนอน นอนนะ ดีไปไวๆนี่
โย เข้าซี
สี่สิบ ลาแล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี